ไหนทำกับข้าวตรงไหนทำไปดู
นี่ไงตรงนี้กำลังทำกับข้าว
อ่า โอ้มีกับข้าวด้วยมีชงกาแฟด้วย
เปิดตู้เย็นก่อน นี่ไง
ฮะ
ตู้เย็น
ชงกาแฟมากินด้วยนะ
ชงกาแฟให้คุณพ่อด้วย
ชงกาแฟพ่อด้วย โอ้เจ๋งอ่ะ
ล้างจานล้างจานโอ้โหเปิดล้างจาน
ล้างจานด้วยแล้วนะโมล้างจานก่อนเลยแล้วลูกโอ้เก่งมากเลยอ่ะ
โอ้ล้างจานก่อน
ล้างจานสะอาดยังครับ สะอาดยังครับ อ๋อนี่อะไรนี่อะไรนะตู้อบตู้อบเหรอ
เปิดเตา
ตู้เวฟไมโครเวฟเหรอลูกอ๋อเตาแก๊สที่เปิดเตาแก๊ส
ล้างจานเสร็จแล้ว
ที่เปิดเตาแก๊ส อ๋อ
ตั้งเตาตั้งเตา
อันนี้อะไรเนี่ยลูกเนี่ย นี่อะไรเนี่ยตู้อบเปล่า นี่
ทำอะไรกินคะ
อบอะไรดีนะ จะอบอะไรนะ
นโมทำอะไรกินคะ
มีมีมีไก่อบไหมเนี่ย
ใส่น้ำปลาด้วยเหรอ
มีไก่อบไหมเนี่ยโอ้ยพ่อครัว
ปลา ทำให้แม่จานหนึ่งนะคะ
ยอดจริงๆเลยอ่ะ
คุณแม่รออยู่
นี่ไงลูกนะโมครับนะโม
กับข้าวในตู้เย็น
นี่นี่นี่กับข้าวในตู้เย็นเยอะแยะเลยมาดูมีปลาด้วย มีอะไรด้วย เยอะแยะเลย นั่นอะไรนะแก้วกาแฟ กากระติกน้ำร้อนเปล่า <laughs> ติกน้ำร้อนเปล่านี่ต้องเทใส่แก้วนี้เปล่าลูก
ชงกาแฟ
อ่าใส่กาแฟอุ้ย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  โอเคกาแฟพ่อกินหน่อยครับ พ่อกาแฟกินก่อนนะครับปุ๊บอืมเจ๋งอ่ะ
ชงน้ำหวานชงน้ำหวาน
สุดยอด
ชงน้ำหวาน
เจ๋งจริงๆ
กินใหญ่เลยอร่อยไหม
รดน้ำต้นไม้ <laughs> อันนี้หรือเปล่านี่ลูกนี่นี่ตัวนี้รดน้ำต้นไม้นะลูกนี่นี่
เอาปลาไปรดน้ำต้นไม้ตาย ปลาไปเล่นกับน้อง
รดน้ำต้นไม้ใช่ สุดยอดเจ๋งอ่ะ อืมไปร้านขายเค้กไหมลูกกินเค้กไหม
มันไม่มีที่
นู่นร้านขายเค้กมา ร้านขายเค้กกัน
มาทางนี้ลูก
อันไหนนี่ร้านอะไรเนี่ยร้านส่งจดหมาย
อ๋อส่งจดหมาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่ตู้จดหมายแล้ว
มารับจดหมายครับ
ใส่หมวกด้วย
<laughs> มา สวัสดีครับ มารับจดหมายครับ
ส่งจดหมายไงลูก จะส่งจดหมายให้ใคร นู่นนู่น
<laughs> ไปไหนนะไปไหน
ตู้ไปรษณีย์ไม่ได้
อ๋อ
ครับ
โอ้ไปส่งจดหมายอะลูก <laughs> ใช่วิ่ง อู้